เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยวันนี้อยู่กับผมม็อบรัตไนท์ทีวีวันนี้เราอยู่ในเกม จี ที เอ ห้า วันนี้เรามาทำอะไร อยากรู้ป่ะ อยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวจับให้ดู เดินไปไหนกันวะ เอาไอ้เจ๊นี่ดีกว่า เฮ้ย แม่งอาบแดดอย่างนี้ ต้องไปหาคนคุย
Eh, chavala! Nice culito!
เออ ยืนทำอะไร เฮ้ยสวัสดีพวก ทำไมตอนไลฟ์ไมค์ครับอยุธยาเนี่ยนะ ไม่ยอมมาดูกันนะฮะ
Hi, nah! You wanna sit on this, mami?
แล้วมันก็มา ทวงเนี่ย ในไลฟ์เกมอื่นเนี่ยทำอย่างนี้ได้ยังไง ไหนตอบมาดิ ตอบไม่ตอบฮะ พอเวลาไลฟ์เนี่ยไม่ยอมโผล่หัวมาเลยเนี่ย หายหัวไปไหนเนี่ยฮะ นิ่ง นิ่ง ไม่ตอบ ไม่ตอบไม่ตอบเหรอ เอาด้วยเหรอ เอาเหรอเอาเอาปะล่ะ เอาปะล่ะฮะ เวลาไลฟ์มึงไม่ดู เวลาไลฟ์ไม่ดูเล่นเกมอื่นมึงทวงไอ้เวร ทำนิสัยอย่างนี้ได้ยังไง มึงก็ไม่ต้องไปไลฟ์แม่ง ไม่ต้องดูไอ้เวร กระทืบแม่ง อืม อืม ไอ้เวร อ่า